วิธีการประกอบ สาม แอล บี ห้า ครับ แล้วก็เริ่มต้นก็นี่เป็นแผ่นขวา แล้วก็มีแผ่นหลัง หลังจากนั้นเราก็จะมีแผ่นตรงกลาง ซึ่งวิธีการจอยสองแผ่นนี้ก็คือ วางแผ่นหลังทับแผ่นข้างนะ มันจะมีจุดสังเกตก็คือแผ่นหลัง ชี้ไปด้านบนเนี่ย ด้านล่างหน้าตาแบบนี้ เนาะ ถ้าแผ่นข้างก็จะเป็นแบบนี้ ชี้ไปข้างบน สำหรับแผ่นขวานะครับ ก็จุดสังเกตอีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือด้านล่างจะกว้างกว่าด้านบน ซึ่งจะเล็กกว่า ส่วนแผ่นนี้จะเป็นแผ่นซ้ายนะครับ คล้ายๆกันกับแผ่นขวา จุดสังเกตก็เหมือนกัน นี่ กว้างกว่าบน เมื่ออ่ะซึ่งเล็กกว่านะครับ ข้างบน หลังจากนั้นเราก็เริ่มยิงน็อตได้แล้วเริ่มเริ่มจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้หนึ่ง สอง สาม ส่วนน็อตตัวข้างบนสุดเรายิงตอนสุดท้ายนะครับ หลังจากเราใส่แผ่นท็อปเข้าไปแล้ว สำหรับแผ่นชั้นนะครับ ก็จะมีข้อแตกต่าง ต้องสังเกตว่า <coughs> นี่ จุดที่มันมีช่องกว้างกว่าเนี่ย จะอยู่ข้างหน้า เนี่ย ส่วนเนี้ยจะอยู่ด้านหลังนะ แล้วก็ มันมี มันจะมีแผ่นสองแบบ นี่จะเป็นแผ่น top จุดสังเกตคือตัว H ตัวนี้นะครับ ตัว H ตอนนี้เราก็ต้องเตรียมแผ่นเข้าไปก่อน ต้องติดตั้งเฟรมข้างหน้าก่อนนะ วิธีการติดตั้งเฟรมข้างหน้าก็ ดึงเข้ามาหาตัวเรา ให้มันประกบกันกับแผ่นข้างนะครับ ทำเลย นี่ นี่ดึงเข้ามาเลย แล้วมันก็จะเข้าล็อกของมันนะ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยใส่แผ่นละ แผ่นชั้นลงมา แล้วมันจะเหมือนช่วย support นะครับ ทำไปเหมือนกันเลย ชั้นนี้ด้วย นี่ แผ่นหน้านี้ก็ติดตั้งเหมือนกันนะครับ สอดเข้าไประหว่างแผ่นข้างแล้วก็ดึงเข้ามาหาตัวเรา แล้วมันก็จะเข้าล็อกพอเราเข้าล็อกแล้ว แล้วเราก็เหมือนกันครับ เอาแผ่น แผ่นชั้นลงมา อ๋อวิธีการ เอ่อก่อนก่อนเราติดตั้งแผ่น top นะ เราต้องเขี่ยตัว H ออกมา พอเราเราติดตั้งมันจะได้ เข้าช่อง เข้าล็อกของมันนะครับ นี่ ทั้งหมดจะมีสามแผ่นนะครับ ต้องทำไปเลยสามแผ่น นี่ เหมือนเหมือนกันเลยนะครับ ช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้ประกอบกันเหมือนเหมือน เอ่อ วิธีการติดตั้งแผ่น top นะ เราต้อง หย่อนลงมาจากข้างบน เพราะว่าแผ่นมันใหญ่กว่า แล้วก็เสียบด้านหน้าเข้ามาก่อน มันจะมีร่องของมัน นะเห็นเห็นรูไหมครับ หลังจากนั้นเราก็กดขึ้นมา แล้วก็ต้องยิงน็อตสองตัว ครับ เสร็จวิธีการประกอบ สาม L B ห้า แล้วนะครับ